สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยนะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เอาไว้ครอบครองนะคะ ช่วงนี้บอกเลยฝนตกนะคะ พาลูกเล็กเด็กแรงไปโรงเรียนนะคะ ฝนตกหนักมากนะ สนใจติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กเลยค่ะ เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์ได้นะคะ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้หนูเล็กมีรถครอบครัวมารีวิวให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะสำหรับคันนี้บอกเลยว่า 7 ที่นั่งก็จริงนะคะ แต่ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะรถปี 2014 ได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ เริ่มกันเลยนะในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ มาเป็นโครเมียมแบบนี้นะโครเมียม 3 แท่งแน่น ๆ แบบนี้เพิ่มความพรีเมียมให้รถครอบครัวดูน่าใช้มากขึ้นนะคะ ตัวดวงไฟนะคันนี้ได้เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนไปนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ข้างๆแบบนี้โคมเดิมนะโคมเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมกับตัวไฟ daytime ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ สวยงามเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลออกน้ำตาลโอวัลตินนะคะ สีหายากไม่ค่อยมีตามท้องถนนนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นทะเบียน 3กน5687 นะสวยๆเลยนะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถบ้านด้วยนะคะรถบ้านนะรถบ้านแท้ 100%ลูกค้านำมาเทิร์นนะคะถัดลงมาเป็นในส่วนของตัวล้อนะคะล้อแม็กเดิมๆจาก Isuzu มาเลยนะคะแม็กเดิมๆเลยนะ ตัวยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะคะ สัปดาห์ยางคันนี้ หาก่อน หาไม่เจออีกแล้ว สำหรับคันนี้สัปดาห์ยางนะคะ ติดไว้ก่อนแล้วกันนี่ไง เป็นสัปดาห์ที่ 45 นะคะ สัปดาห์ที่ 45 ปี 2019 ลักษณะตัวดอกยางเนี่ย ก็ยังถือว่ายังคงใช้งานได้นะคะ ไม่ได้ดูแย่นะ ยังใช้งานได้อยู่นะคะในส่วนของตัวโช้คก็เดิมๆนะคะ เดิมๆมาเลยนะ แต่งแต้มสีเพื่อความสวยงาม แต่บริเวณใต้ซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมเลยนี่ ยังใหม่น่าใช้อยู่เลยนะคะ รถปี 2014 ก็จริงนะคะ แต่ลักษณะภายนอกถือว่ายังโอเคนะคะ ถือว่ายังโอเคเลย ลืมแจ้งในส่วนของตัวราคานะ คันนี้ Isuzu Mu X ปี 2014 นะคะ ราคาตั้งขาย 689,000 บาท เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 185,254 กิโลเมตรนะคะอ่ะต่อกันเลยในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งด้วยตัวโครเมียมแบบนี้ครอบมาเลยนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ล่างสุดลงมาเป็นสีดำ two-tone แบบนี้นี่ ลักษณะราวบันไดนี่ก็คือยังใช้งานได้ใหม่ๆไม่มีชำรุดนะคะไม่มีชำรุดแตกหักแต่อย่างใดเลยนะมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้ทั้งอันนะโครเมียมแบบนี้ทั้งอัน กระจกนะคะ part เดิมๆ part เดิมๆจาก Isuzu เลยนะสำหรับตัวกระจกนะกระจกอาจจะยังไม่ได้ติดฟิล์มนะคะลูกค้าท่านใดแจ้งหรือโทรเข้ามาหาหนูเล็กบอกอยากออกรถคันนี้กับหนูเล็กนะคะหนูเล็กติดฟิล์มให้ไปเลยนะคะแถมไปเลยนะติดฟิล์มให้นะคะอ่ะด้านบนนะคะด้านบนมาพร้อมกับตัวรับสัญญาณครีบฉลามแบบนี้ สวยงามนะไฟเบรกดวงที่3มีให้พร้อมนะคะกล้องหลังจากโรงงานมีให้นะคะ อ่ะ ดวงไฟนะคะคันนี้ดวงไฟมาเป็นดวงไฟ LED นะคะไฟด้านหลังนะแล้วก็กันชนท้ายนะคะตรงคิ้วฝากระโปรงนะคะเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้ นะคะตัวรุ่นของเขานะคะ MU-X นะตัวสอนอยู่ครบทุกตัวไม่หล่นหายนะด้านล่างไฟทับทิมมีให้ครบพร้อมกันชนด้านล่างนะคะตัดมาด้วยสีเทานะสวยๆเลย นะลูกค้าท่านใดมองหารถครอบครัว7ที่นั่งพลาดไม่ได้เลยนะคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะขับ4ด้วยนะคันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันสำหรับภายในคันนี้นะคะภายในคุมโทนเป็น two-tone นะ สี body เป็นสีดำนะคะแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยเป็นสีออกเบจเบจเทาๆน่าจะเป็นสีเบจแหละสีเบจนะคะ ตัวแผงประตูนะคะเป็นสีดำตัดสีเบจแล้วมีลายไม้แบบนี้ด้วยนะคะเพิ่มลูกเล่นให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะตัวมือเปิดเป็นสีเมทัลลิกทั้งอันนะคะปุ่ม central lock อยู่ด้านขวามือแบบนี้เลยนะแล้วก็ช่องสำหรับใส่ขวดน้ำนะคะมีให้1ช่อง รายละเอียดพวกบานประตูนะก็เดิมๆมานะคันนี้รับมาเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรมากนะรถเขาสภาพกริบๆมาอยู่แล้วนะคะ นี่ รายละเอียดหัวนงหัวน็อตต่างๆก็ไม่มีรอยไขเลยนะ สวยๆ สีเดิมๆมาเลยนะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยลักษณะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจเดินได้ตะเข็บสีเบจแบบนี้แล้วก็ตัวเบาะไม่มีรอยแตกฉีกขาดนะคะตะเข็บไม่มีรอยปริเลยนะใหม่ๆนะคะนั่งนุ่มสบายแน่นอนนะแล้วก็คันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะมีโหมดควบคุมเสียงนะคะแล้วก็รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะคะแล้วก็ หน้าจอแสดงเรือนไมล์เขาก็เป็นทรงดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยนะ คันนี้ได้หน้าจอนะคะแล้วก็มีเนมีกล้องถอย พร้อมนะคะ กล่อง cool box มีให้หรือเปล่าอันนี้นี่ มีกล่อง cool box ให้ด้วยนะคะตรงนี้ แอร์เป็นแอร์ออโต้มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ระบบเครื่องเสียงเนี่ยก็เล่นได้เป็นใส่แผ่นได้นะคะ MP3 ได้เล่นตัว เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะมีช่องใส่ตัว SD card ด้วยนะคะนี่ ตัว Navigator ตรงนี้เลยนะแล้วก็ตัว เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลคาดดำสวยงามเลยนะน่าใช้มากๆเลยนะคะ นี่ สิ่งที่พิเศษอีกค่ะอีกอย่างหนึ่งของ รถครอบครัวนะคะรถ MU-X คันนี้ก็คือ เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าชม ห้องผู้โดยสารนะคะมีหน้าจอมาให้ด้วยหน้าจอน่าจะขนาดสักประมาณ10 นิ้วได้นะคะสำหรับหน้าจอเพิ่มอรรถรสในการนั่งรถให้กับคุณลูกค้านะคะครอบครัวไหนที่มีลูกเด็กเล็กแดงบอกเลยว่าชอบนะคะคนแก่คนเฒ่านะผู้ยงผู้ใหญ่นี่นั่งกันแบบยาวๆได้เลยนะคะเพิ่มอรรถรสด้วยนะคะสบายๆเลยนะคะเก้าอี้เบาะนั่งก็ ปรับพับเบาะเอนได้แบบนี้เลยเป็นแนวระนาบแบบนี้เลยนะ หรือจะพับขึ้นไปให้ลูกค้าดู โอ้ยมือเดียวพับไม่ไหวนะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปิดดูจากแนวด้านหลัง ด้วยความที่ตัวเบาะเขามันปรับพับได้เป็นแนวระนาบแนวราบแบบนี้นะคะมันก็เลยจะเพิ่ม พื้นที่การใช้สอยให้กับรถคันนี้อีกด้วย นี่ นะ แล้วก็รายละเอียดนะคะด้าน ฝากระโปรงท้ายหรือว่าด้านท้ายเนี่ยก็คือโครงสร้างเดิมๆเช่นกันนะคะโครงสร้างเดิมๆเลยนะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เราการันตีนะคะว่ารถไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนนะไม่เคยโดนชนหนักการันตีโครงสร้างนะคะไม่เข้าถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนนะ นี่เดี๋ยวเราดูรายละเอียดด้าน หน้ากัน ห้องเครื่องนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้เนี่ยเครื่องเป็นเครื่องขนาด 3,000 ลิตรด้วยกันเป็นเครื่อง Isuzu DDI VGS Turbo นะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าตัวฝาโครงฝาครอบเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะแล้วก็ตัวเครื่องอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะลักษณะห้องเครื่องนะคะสปามาให้เรียบร้อยแล้วใหม่พร้อมใช้งานนะคะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะนี่ รถปี 2014 นะคะได้กลับมาที่สภาพนี้คือถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะแล้วลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถครอบครัวนะคะขนาด 7 ที่นั่งแบบนี้ได้ในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะคะราคา 689,000 บาทบอกเลยถ้าลูกค้าไม่ใช้เงินออกรถฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ที่ 12,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะนี่ ลักษณะตัวเครื่องหรือว่าลักษณะโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็คือสมบูรณ์เลยนะพร้อมใช้งานมากๆนะลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาหนูเล็กด่วนเลยนะเบอร์ 093 389 2888 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก็ได้นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรอยากให้คุยกันนะโทรเข้ามาสอบถามกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องจัดไฟแนนซ์หรือว่ารายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะสอบถามกันมาได้เลยนะ นี่ โครงสร้างฝากระโปรงเดิมๆมาเลยนะคะอ่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว ISUZU MU-X นะคะรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะเครื่อง 3,000 นะคันนี้ราคาตั้งขาย 689,000 บาท เลขไมล์ 185,000 นะคะคันนี้ผ่อนนะคะ 72 งวดอยู่ที่ 12,000 กว่าเท่านั้นนะเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาหนูเล็กด่วนเลยเบอร์ 0933892888 นะสีน้ำตาลสีหายากบอกเลยว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดเลยนะเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะไฟแนนซ์รองรับกว่า 10 ไฟแนนซ์ด้วยกันนะคะลูกค้าต่อให้เครดิตลูกค้ามีปัญหาล่าช้านะคะติดแบล็คลิสต์โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะสามารถออกรถได้ทุกเคสนะคะทุกเคสย้ำเลยนะว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปของหนูเล็กในทุกๆคลิปสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ